สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเอาแต่งหน้าพึ่งแล้ว ปากไม่แดงไม่ใช่เจ๊แดง ถ้าบ่มีปากแดงบ่ท่านผู้ชมเอ้ยก็เบิ่งก็บ่ได้คือกันละแต่ถ้าปากแดงผู้ชายก็จะบ่มักเนาะ บ่มักก็ช่างฉันชอบ ไม่ได้แต่งให้ไผมัก แต่งให้เจ้าของเบิ่ง อะ หวยคนสกุลจันทร์ ลาวพัฒนาถากรเด้อค่ะถาวาสนาพารวยปาดเข่า สี่สามสามสี่เข่าสองสองเนาะ แล้วก็เซียนฟังทนกับเข่าสี่สามเบิ่งประกอบกันได้ค่ะ ก็เบิ่งประกอบกันกับเซียนฟังทน แอดกาแฟดำเจ๊หมวยลูกตะวันน่ะเบิ่งประกอบกันแล้วพิจารณาตัวใดมันตรงกันเบิ่งหนึ่งนั่นสองสามตรงกันว้ายจัดหนักคักสองสามกันออกดีนี่เฮ่ได้เต้นได้ร้องหมดละเนาะ มันตรงกันไหมคะมาตรงกันเลยกับอันแอด กาแฟดำกับอัน วาสนาพารวยเนาะ สองสามลาววัดใจนะมาสองสามบ่ถือค่ะบางกี้เพิ่นให้สองสาวละ สองสามลาววัดใจ เนาะก็เลยบ่ถือเดี๋ยวนี้รุ่นห้าน้อยกันรัฐบาลนี่บ่เอาใจใส่ดอก ซื้อพ่อนั่น ซื้อซื้อพ่อได้ฟังเนาะ เพราะมันเบิดหลายเนาะมันมันบ่เป็นไปตามคาดนะแต่ว่าถ้าลาวนี่มันเป็นไปตามคาดไหมคะท่านผู้ชมคือคำนวณได้เช่นนั้นเช่นนี้คือสมัยก่อนบ่แต่สมัยแรกๆเนี่ยปีปีห้าหก หกห้าหกสี่น่ะคำนวณได้เสี้ยนนั้นมาเสี้ยนนี้มาเฮาคำนวณใส่กันเฮาคิดออกอ่านออกเลยทุกมื้อนี่เอามาคิดเอามาจับเอามาเน้นใส่กันก็ยังบ่ได้เนาะ อัน บ่ได้แต่ว่าลาวนี่เบิ่งเจ้านั้นเจ้านี่มาใส่กันยิ่งอันอาจารย์โอนะ ช่องใหญ่ๆเพิ่นอันนะ ใหญ่ๆกัน เอามาเบิ่งใส่กันนี่อ้าวมาตรงกันจัดหนักก็ได้เลยเด้ค่ะ เนาะ แต่ว่าหนักก็บ่หนักดอกบ่กล้าซื้อหลายบัดเดี๋ยวรัฐบาลคือกล้าซื้อหลายแท้ซื้อเป็นหมื่นซื้อเป็นแสนนะแค่อันอันลาวเนี่ยซื้อแค่พันสองสามพันเนาะเออแต่ว่ารัฐบาลเป็นหมื่นเป็นแสนก็ยังกล้าซื้อมันลาวบ่กล้าซื้อเนาะ อืม ทั้งที่มันคำนวณถือคำนวณได้นะมื้อสิได้ได้ เฮ้ยหรือสิเอาจังซั่นบ่ ซื้อได้ให้มันได้เป็นแสนพุ่นบ่ลาวนะซื้อหลายๆบ้านเอา เนาะ แต่ว่าบางบ้านเขาก็ขายแค่ ร้อยคูณร้อยให้แค่นั้นเนาะบ่ให้หลายแต่ว่าเราก็ซื้อจักสิบบ้านนะคะ เนาะ เอาค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้คนสกุลจันทร์กับเจ้ารับกินเด้อเจ้ารับกินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมเมื่อกี้ก็ทาครีมทาแป้งทาแต่แป้งถ้าทาแต่ครีมเหมือนยามมื้อเช้านี่กับแป้งเมื่อกี้นี่นี่กับแป้งเนาะ แล้วก็แป้แป้งพับแล้วก็ทาลิปแค่นั้นเองคิ้วยังบ่ทันเขียนอยู่ คิ้วยังบ่ทันได้เขียนอยู่แต่งหน้าลืมเขียนคิ้วนี่ เฮ็ดจั่งใดเนาะ เขียนโซ่ให้ท่านผู้ชมเบิ่ง มันมันสิได้เด่นกว่ากันเด้อค่ะ แต่งกระดูดกระลาด แม่ค้าลอตเตอรี่มาหยังเสียงดังแท้ทางนอกเนี่ย ไปเยี่ยมยามถามข่าวกันนะจะมาเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะ มาอะไร อะไรคะเอ้า
สามร้อย
เอาว่าแม่เสียงแม่ค้าลอตเตอรี่มึงมาหยังคือเมียไว้แท้
บ่มีไผเขาเราให้เด้
ขายสามร้อย
ฮะ มาหยังมาหยัง
จักมาหยังว่าเราก็ไปแล้วแหละ
<laughs> มาหยังแน่
เราผสมอารมณ์เจ้า
มาเสกมาเสกเบิง
ฮะ
มาขายลอตเตอรี่ว่าหัน
เราเขาบ่ได้แล้วก็ไปตัว
โอ้มาขายลอตเตอรี่
เขาบ่ได้หยัง
เขาหาเจ้าบ่เจอเนาะ
อืม
เจ้า
กำลัง
หาตัว
บ่ว่าง
อัดคลิปอยู่เอ้าสั่งซื้อสินค้ามาได้ค่ะท่านผู้ชมครีมเฮาจัดโปรลดราคาอยู่ตอนนี้เนาะ
ยากเด้
เดือนสกาวฟังธรรมะไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยเนาะค่ะเนาะ
ก็เรียกวาสนาเขาที่ดีหาตัวยาก
อืม
เจ้แดง
เออ
หาตัวยืมยาก
เล่นโตคือกันเด้วาสนาก็ได้เที่ยงจังมาพุ่นเด้ เออ
เพื่อจะถามหาอยู่
คนเอาไปกลุ่มใหญ่หลาย ฟังธรรมะด้วยเป็นลูกที่ดีแม่สอนความใดก็ฟังซื่อๆดีเด่นจ้ะท่านผู้ชมมีความสุขยามมื้อแลงก็เฮ็ดกับข้าวให้แม่กิน
เนาะ
เออหาความสุขอะไรอย่างนี้
สร้างเนาะ ว่าสร้างดี
ลูกเต้า
ลูกหลานก็ด
กตัญญูลูกหลานหลานก็ดีแป้งเนี่ยแฮงดีคัก
ี
เลือตนหนูแป้ง
จังซั่นล่ะเนาะ
ผัวก็แฮงดีคักพุ่น
ดีเบิดนั่นล่ะไอ้ที่บ่ดีเฮียนเฮา
เมื่อกี้เซียนไชยาเลขเซียนไชยาตัวใดเพิ่นให้แล้วบ่
ถามลูกเพิ่นเบิ่งกันบาทนี่
ฮะเซียนไชยาให้แล้วบ่เดือน
ว่าท่านได้ไปนั่นอยู่
ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังค่ะทำงานอยู่นี่เป็นนั่น
นั่นเด่นนั่นเด่เพิ่นมาล่ะ
นั่น อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เนาะให้เดือนทำงานเฮาไปเบิ่งตัวเลขกันค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชม เด่นที่ที่เจ็ดบนนะคะเอา เด่นเด่นเด่น เด่น เจ็ดบน ค่ะ เด่นที่เจ็ดบนเพิ่นจับคู่ให้ สามสอง สามเจ็ดตัวเดิมบ่ ห้าสอง ห้าเจ็ด สามห้า สองเจ็ด ค่ะ ถ้าเจ็ดมา ห้าเจ็ดคือตัวเด่นเนาะ ห้าเจ็ดคือตัวเด่น ล่างค่ะค่ะล่างทีนี้ อันนี้คือล่างเนาะ ล่างมี สองสาม สองห้า สองเจ็ด สองแปด สองเก้า เจ้ารับกิน ล่างอะไรก็ได้ขอให้ติดสองนะคะ ติดสอง ซื้ออะไรก็ได้ขอให้ติดสองนะคะ ข้างล่าง ล่างอะไรก็ให้ติดสอง ค่ะ นี่คือ เลขเด่นเนาะค่ะเนาะ ห้าเจ็ดค่ะ ถ้าติดหาก็ห้าเจ็ด ข้างล่างนี่สองเก้านะคะ งวดนี้ยันถือทั้งบนทั้งล่างอยู่เด้อเลขนี่ นะคะ ถือทั้งบนทั้งล่างแน่นอน แต่เจ้าเขารับกินนะคะ ดูให้ดีๆนะคะ ดูให้ดีๆ เจ้ารับกิน นะ เจ้ารับกิน ห้ากับเก้าค่ะ เจ้ารับกินห้ากับเก้า นะคะ เบิ่งดีๆเด้อ เจ้ารับกินห้ากับเก้า ตัวใดถ้าเขารับกินก็ซื้อน้อยลง แต่ว่าเลขสัญจรส่วนมากจะ ติดห้ากับติดเก้านะคะ แต่ว่าเจ้าเขารับกินไปแล้ว สองเก้ามันตัวเด่นก็บ่ต้องเอาค่ะห้าก็บ่ต้องเอา เอา เจ๊แดงว่า สองเจ็ดสวยที่สุดเลย สองเจ็ดถ้าไม่มาด้วยกันแต่ว่า เจ็ดมาบนสองมาล่าง สิสองสามสองแปดตัวคนบ่มักนี่บ่ สองสาม ตัวคนบ่ชอบนี่บ่คะ เอาจังไดก็ลำลำรวยๆถูกหวยไปนำกัน อย่าลืมสั่งซื้อครีมจัดโปรลดราคานะตอนนี้ ครีมช่วยสมานผิวหน้าเนาะค่ะเนาะ คุณผู้ชมสนใจสั่งซื้อเข้ามาได้เบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอศูนย์เก้าสองแปดเก้าสองห้าหกแปดครีมตัวนี้เจ๊แดงใช้ได้ห้าปีแล้วเนาะค่ะเนาะสตาร์ฟหน้าท่านไว้หย่ออายุท่านไว้เนาะอายุหกสิบสี่แล้วเด้ค่ะท่านผู้ชมเนาะหน้าก็ยังปิ๊งอยู่เด้ พูดถึงความแก่มันก็แก่อยู่หรอกแต่ว่าหน้าเราเนี่ยให้มันเต่งตึงไว้ก่อนเนาะ เอา มันเป็นริ้วลึกนี่ก็ต้องใส่ค่ะมันกระชับใบหน้าผิวชั้นนอกผิวชั้นในแล้วก็ผิวพรรณก็ เปล่งเต่งตึงเปล่งประกายมีออร่า เนาะกระชับไว้ ย่ออายุเฮาลงแล้วก็ครีมตัวนี้น่ะนะ มันช่วยกระชับรูขุมขนเฮาพร้อมแล้วก็อายุสี่สิบ สี่สิบห้านี่เป็นริ้วเด้ค่ะเป็นร่องลึกเนาะ ตอนนี้บ่เป็นร่องลึกแล้วค่ะตอนแต่ก่อนยิ้มนะโอ้ย อันเป็นริ้วบักใหญ่หนึ่งตรงนี้ก็ร่องน้ำหมากลึกย่อนเป็นเขาอยู่นะ ทีนี้มันไม่ไม่ไม่ค่อยมีนะคะบ่ค่อยมีเนาะ ก็รู้สึกว่าดีกว่าเก่ามั่นใจกว่าเก่า ก็ เอาแต่สิ่งดีๆมาฝากมาต้อนบำรุงสายตาแล้วก็แคลเซียมแคแม็กเข้ากันยังอยู่คือเก่าจัดโปรลดราคาคือกันค่ะโปรพร้อมกันเลยรีบเร่งเร็วไวถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นเนาะวันนี้วันที่ยี่สิบแล้วถึงสิ้นเดือนขาดจุดปุดเด้อค่ะเด้อ ขาดจุดปุดถึงสิ้นเดือนขาดหยังขาด พันสองร้อยบาทเนาะค่าไปรษณีย์ก็ขึ้นเอ้ยท่านผู้ชมเอ้ยอิหยังก็ขึ้นทุกอย่างเนาะครีมของเฮายังอยู่คงที่จาก สี่พันสี่ร้อย จนมาเหลือ พันสองร้อย มีแต่ลดลงแทนที่จะขึ้นคาดว่าปีหน้าเพิ่นน่าจะขึ้นราคาเนาะค่ะเนาะเพิ่นพยุงต้นทุนมาหลายปีแล้วขึ้นราคาบ่กี่บาทพี่น้องก็ใส่อยู่คือเก่าล่ะฝากอุดหนุนเจ๊แดงไปนำกันวาสนาพารวยกะพุ่นละ เที่ยง น่าจะเที่ยงได้อยู่ดอก เลขถึกเท่าใดแห่งเล่นตัวเดิเดี๋ยวนี้ <laughs> นั่นส่งมาเอาส่งมาเลยยัง เอาสิได้จัดคลิปต่อ นะคะ ฝากกดไลค์กด ยังบ่เห็นค่ะยังบ่เห็น สงสัยสิคำนวณเลขอยู่เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ